โอ้โห ซื้อ gamepass เองราคาโคตรแพง
The hell, boy?
โอ้โห ไอ้น้องพลาดแล้ว นี่ร้านเพนโจรับกด gamepass rate 6.5 นะ ถูกกว่าซื้อแบบตรงๆเนี่ยเกือบ 3 เท่าเลยนะน้อง แถมเป็น Robux แท้ด้วยนะน้อง แล้วก็เขาก็มีเติม Robux แบบกลุ่มด้วยนะ ใครที่ไม่อยากพลาดก็กดลิงก์ใต้คำบรรยายคลิปได้เลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนคลิปวันนี้เนี่ยเราก็จะเอาโทโดมาเกียร์นะ ซึ่งในอัปเดตล่าสุดเนี่ยเราสามารถสลับคน 2 คนได้ด้วยกันได้แล้วนะทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีอะเซิร์ฟแม่งปวดหนักกว่าเดิมอีกนี่สับมั่ว สับมั่ว ตีมั่ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป <laughs> ผมหายอะผมหายอะหัวไม่ขาด เฮ้ยอ้วอะไร อุ้ยอุ้ย มึงอย่างมั่ว เฮ้ย นี่ไงช่วยช่วยช่วยใช่ช่วยทัน โอ้ย เปิดเฉยแล้ว เตะแม่งเตะแม่งเตะคืน จะตายเฮ้ย คิดแล้วคิดแล้วละ เนี่ยเตะว่าวเลยเตะว่าว เฮ้ยแกตายแกตายแกตายเออ ตายหนึ่งเออเอาดิเอาดิเอาดิ มา เฮ้ย อุ้ยถังขยะ อ๋ออะไรวะเนี่ย อู้ตาย รอเตะตอนนี้รอเตะคนแก่ตาย เฮ้ย โอ้ยังเฮ้ยตีสกุด้ามาตัวเฮ้ยเอาฟันเอาแขน เดี๋ยวรอสับการมาเขตแล้วผมสับเลยทุกคน รอดู เฮ้ย นี่ไงยิงไปด้านหลังไงยิงไปด้านหลังเอาโดนโอ้ เอาไม่ทัน อุ้ยอะไรแกแตกเชี่ย โว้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  โอ้โห เฮ้ยเอา ทำสูตรไม่โต อุ้ยอุ้ย โดนหินทับ กับตัน ตีหน่อยการตีละ อ้าว ก็ตีเล่นๆมันเอาจริงนะทุกคน โอ้โห เอาดิกับตัน เคาน์เตอร์ เปิดตีเลยเหรอวะ กับตันหนี เอ้ย ตกแมป <laughs> ตกแบบเซสกิลเดียวตกแบบ สนาย เฮ้ยกัปตันแค้นด้วยกัปตันแค้นด้วย ตันแค้นด้วยเดี๋ยวสับเลยสับตัว นี่สับตัว อุ้ยเอาใครมารับแทนวะ โอ้โห กัปตันมาดิกัปตันเหรอ นี่ไงกัปตันนะ <laughs> โดน <laughs> เฮ้ยกัปตันหากัปตันไม่เจอกันดิ เรียบร้อยเดิน combo ชึบโอ้โหมันอยู่ต้นไม้เฉยเฮ้ยได้เฉยเอ้า เจ๋งเจ๋ง โอ้ย combo โทโดก็แรงโอ้โห เอาโดนแทนเฉย เฮ้ยชิบหายละ เดินขัด เฮ้ยเวอร์โคตรเวอร์ นี่ไงนี่ไงยิงเลยโอ้ยยิงไม่โดน เออสวยสวย ว้าว เอ้าเฮ้ย โดนแดนเลยชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่โตไม่โต ไม่โตมาแล้วไม่โตมาแล้ว ยังไงไม่โตจังหวะนี้ ไม่โตก็ไปกาสู้ โอ้โหโดนจับหัว ตาย ซื้อน้ำก่อนซื้อน้ำก่อน ว้าวโดคนส่งน้ำกู ไอ้แขนกุดเนี่ยแขนกุด เอา หาเรื่องหาเรื่องฮะ ไอ้บ้าอะไรคนตีน้ำมีอยู่มาหาเรื่อง <laughs> บ้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโจ้ย ดู combo โกโจดู combo โกโจ combo โทโดมันโคตรแรงอุด skill 2 cooldown ไม่ทัน ถ้า cooldown ทันนะมันจะเป็นแบบนี้ไง โอ้โหอะไรวะน่ะ เชี่ยบ้าจัด เออมันจะวิ่งมาจับกูไอ้นี่คังนะคัง อะไรมันวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ตายใกล้ตาย โอ้ยตายตายไปติดแบ็คฟัด ต่อยถังขยะ เจ็บจัดเจ็บจัด เฮ้ย เฮ้ย ตายแน่มึงเรียบร้อย หมัดเลยว่ะ เอานี้ ฮ่างู เอาตายเลยเหี้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไงโอ้ยได้ตีนิดนึงได้ตีนิดนึง จะตายอุ้ยยูกิตายนี่ เสียวจัดเดี๋ยวมันเกาะขา ไปโน่นไปแม่งไม่เจอเด็กขี้แค้นเลยทุกคนอยากให้เจออยากให้คลิปนี้มีเด็กขี้แค้นบ้างนะไม่มาเลย นิสาไล่ตีทุกคนเลยนะไม่มีใครจะตีผมเลย เฮ้ย สู้กูหน่อยก็ดีเฮ้ย แม่งอะไรไม่สู้กูสักคนเลย <laughs> ลงไปเลยลงไปเลยลงไปลงไปสู้ลงไปสู้ นี่เอาลงลง เอา แต่ละคนนี่ โอ้ยเอาเรื่องครับกัปตันสเน็ก เฮ้ยจะตายโอ้มัน โอ้ คนเปิดอติมาแกตายแทนด้วย นี่ไงเรียบร้อยเอาให้ตาย รู้เรื่อง เฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย เอาตายไหมตายไหมตายไหม เอาตาย เฮ้ย เอาไม่ทัน เออมีหุ่นยนต์ครบทุกอย่าง คลิปนี้อย่างมั่ว เอาของตะเคก่อน ตอนนี้เอาให้ตายก่อนเขาได้แจ็คพอตได้ทุกคน เออเอายิง อ๋อว่าไม่โดน เฮ้ยมาสุดท้ายขอสักที ขอสักที เอ้ยไม่ต้องสุ่มเว้ยล้มทำไมกระทืบหัว ลุมตีเต็ม เฮ้ยมือกาตัวที่สองเฮ้ย บ้าเฮ้ย ตัวที่สามเฮ้ยถามจริงเซิร์ฟนี้ มึงชิบหายทุกคนเซิร์ฟระเบิดแน่มือกาสามตัวบ้าไปเลย มือกาอยู่นู่นมือกาอยู่นู่น ต้องเอาแล้วจังหวะนี้ ไงฮะเฮ้ยปัด โอ้ยมันโดนผิดคนไปโดนโครงกระดูก โว้โว้ โอ้โหเอามือกาทุนเองก็ตายตายตายเปล่าตายเปล่าไม่ให้ตีหรอกไม่ให้ตี ไม่ให้ตีไป เอาตายไหมเฮ้ยมือกามันรอดแต่โอ้โหมันรอดจาก 0.2 วิเอ้ยสวยสวยผมปรับตัวเอาตายตายหัวขาด แกล้งสเด็กดูสนุกจังเลยเฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงอะ ติดมุมอุ้ยชิบหายแล้ว รอทายไม่ตายเลย กว่าตายจัดเปิดติสกุดาเลย เฮ้ย อุ้มสเน็กตาย โมโหลากาต่อ ไม่รู้ปรับตัวอย่างตัวนี้ โอ้โนโน บัตเทอร์บัตเทอร์ โอ้ โหเกือบตาย โดนบาเทอร์เข้าไป โดนหมัดก็ตรงนะหมัดตรง โอเคครับทุกคนคลิปวันนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะซึ่งก็ตัวโดนเป็นตัวหนึ่งที่มันโดน buff ค่อนข้างบ่อยนะมันโดน buff มา5 patch แล้วเนี่ยไม่เดิน nerf สักทีนะ ก็เซิร์ฟนี้ก็คนมันน้อยแล้วนะไม่รู้ทำอะไรต่อดีละไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปครับผมทุกคนฝากทุกคนกดติดตามหน่อยนะ